เรามาฝึกท่า Pistol Squat ครับ ก็คลิปนี้ 3 ปีกว่าแล้วครับ ก็ตอนนั้นก็คือผมกำลังก็คือปล่อยตัวเองอ้วนนะ ก็เลยมาลดนี่คือ 5 เดือนนะครับ ถ้าคุณเห็นรูปผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูครับ ถ้าคุณเห็นรูปผมนะ ก็คือตอนก่อนที่จะมาฝึก 5 เดือนก็คือเป็นคนละคนเลยครับ หน้ามือเป็นหลังมือครับเธอถามว่าทำไมผมเปลี่ยนตัวเองได้เร็วครับเพราะผมแปลงร่างตัวเองมา 2 ครั้งแล้วครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ครับ ก็คือผมรู้ว่าวิธีการว่าจะจัดการตัวเองยังไงครับ จะกินยังไงจะฝึกยังไงครับ ผมรู้ครับ พอผมรูปร่างผมเปลี่ยนผมก็มา challenge ท่าพวกนี้ครับท่าที่ผมแบบ ก็คือรู้สึกว่าตันแล้วนะ5 เดือนฝึก squat squat jump ตาม jump พวกเนี้ยก็คือจนตันแล้วก็ลองอยากปลดล็อก ขาพวกตระกูล single leg ดูครับเนี่ยครับอย่างท่าก็คือ pistol squat ครับแล้ว shrimp squat น้องกุ้งพวกนี้ครับ ท่าพวกนี้ก็คือนักกีฬาเขาฝึกกันครับ ผมจะไม่เห็นไม่สังเกตไหม ก็คือขาข้างที่ลอยบนพื้นนะผมจะไม่ให้สัมผัสพื้นเลยนะแต่ของสำหรับบางคนที่ฝึกนะ ผมเห็นแล้วก็คือเขาอาจจะขาเขาอาจจะไม่แข็งแรงก็ได้ ผมก็ไม่รู้นะครับเขาก็ พอยกมาสัมผัสพื้นแบบนี้มันคือการโกงท่าครับ แต่ถ้าฝึกแบบนี้เห็นไหมขาข้างก็คือลอยบนพื้นตลอดเลยยืนขาข้างเดียวครับ เนี่ยครับ ก็คือผมบอกเลยว่าเป็น คือท่านี้มันจะ ได้ความยืดหยุ่นกับ flexibility มากกว่านะครับ ที่ผมลองดูนะ มันไม่ได้ใช้กำลังขามากมายนะครับ เนี่ยครับ ก็คือสลับอีกข้างหนึ่งครับ ก็ไปต่อเลยครับ ช่วงนั้นผมฝึกค่อนข้างที่จะหนักมากแล้วฝึกกันโหดแบบโหดจริง ๆ ครับ วันฝึก ผมจะอธิบายนะวันฝึกดึงข้อนะ ผมดึงกัน4ท่า40เซตนะครับ รวมนะครับท่าละ10เซต วันฝึกอกนะ ฝึกกัน5ท่านะครับ6ท่าด้วยซ้ำกับ50ถึง60เซตนะ จริงๆ นี่คือเรื่องจริงนะ ที่หลายคนไม่รู้ แล้วฝึกขาผมฝึกประมาณ20ถึง30ก็คือเซตนะ เนี่ยครับ rate เนี่ยครับ20 25 30ครับเนี่ยครับ แล้วก็ฝึก HIIT 1วันก็ฝึกพุ่งหลังก็ฝึกกันโหดนะ ฝึกกันประมาณ110 100ถึง120ครั้งนะครับ เขาฝึกกันโหดครับ แล้วก็ฝึกแกนกลางก็จะมีวันฝึกแกนกลางเป็น HIIT 1วันครับแบบจัดเต็มแล้วผมจะฝึกตอนท้องว่างนะครับ ก็คือตอนแรกๆยังปรับตัวไม่ได้พอผมปรับตัวได้ปุ๊บผมฝึกตอนท้องว่างในท้องไม่มีอะไรผมจัดการเลยครับเนี่ยผมถึง lean ขนาดนี้ครับ เนี่ยครับ คือท่านี้มันไม่เหมาะสำหรับก็คือคนใหม่ๆนะครับ เพราะคนใหม่ขายังไม่แข็งแรงครับ แล้วก็ท่ามันทำให้เสียเวลาคุณมาฝึกท่านี้ผมบอกเลยคุณเอาท่า squat squat jump ให้แน่นดีกว่าไขมันคุณก็ลดแล้วครับ แล้วคุณค่อยมา challenge ท่าพวกนี้ทีหลังครับ แต่บางคนก็คือเห็นท่านี้เท่อยากได้ อยากได้อะไรบางคนยัง squat ไม่เป็นเลย นะครับ ยังไอ้ leg lunge ยังไม่เป็นเลย แล้วจะมาฝึกท่ายากมันเป็นไปไม่ได้ครับ ผมบอกเลย อย่างคนเอาง่ายๆนะอย่างมีกล้ามอก คุณยังวิดพื้นไม่เป็นเลยอ่ะ คนอื่นเขา dip ได้แล้วอะแล้วเมื่อไหร่คุณจะมี เออผมนี่คุยกันแบบตรงๆเลยนะ ก็คือเอาง่ายๆนะ คุณฝึก Smith machine ก็คือเครื่องละแสนนะ คุณยังดึงข้อไม่ขึ้นเลย แล้วเมื่อไหร่คุณจะมีกล้ามหลังเอาพูดกันตรงๆเลย